สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin โลกน่ารัก บ้านดินรักโลก หาที่ว่างสร้างอาหารกันค่ะ อันนี้เดิมแม่เหน่งเกริ่นนิดนะคะ เป็นพื้นที่ที่เราทำเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ ก็หลายปีแล้วเนาะ สิบห้า ปีผ่านไปฮะ เราก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บังเอิญก็หลังคาเป็นหลังคามุงวัสดุธรรมชาติ คือมุงด้วยใบจาก เขาก็พังนะคะ หลังคาก็พังไปนานแล้ว เราก็ไม่ได้ซ่อมคืน เราก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ ก้อนอิฐดินเราก็ อืม แกะออกไปสร้างอันอื่นได้หลายอันละ อันนี้คือที่เหลือนะคะ บางคนจะบอกว่า เออ บ้านดินแข็งแรงไหม อันนี้แข็งแรงแน่นอนนะคะ confirm ดินนะคะ เป็นวัสดุก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดอย่างหนึ่งนะคะ ในต่างประเทศทั่วโลกนะคะ มีอาคารอิฐดินดิบนะคะ เป็นพันๆปีนะคะ เขตนะคะ เขตปาเลสไตน์ อียิปต์นะคะ บ้านดินเนี่ยแบบนี้เป็นบ้านดินดั้งเดิมนะคะ ปัจจุบันก็มีการประยุกต์บ้างนะคะ ใช้วัสดุก่อสร้างที่มีในท้องตลาดเข้ามาร่วมนะคะ บ้านดินค่ะ เป็นวัสดุธรรมชาติ คือดินเหนียวซึ่งหาง่ายในท้องถิ่นนะคะ นำมาผสมกับส่วนผสมที่เป็นเส้นใยฮะ เพื่อยังไงคะ เพื่อช่วยในการให้เขายึดเกาะค่ะ ยึดเกาะกับเนื้อดินนะคะ แต่ที่แม่เหน่งบอกว่ารักโลกเพราะอะไรคะ บ้านดินนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถที่จะย่อยสลายได้ค่ะ คนที่จะสร้างบ้านดินก็คือไม่อยากรบกวนธรรมชาตินะคะ ไม่อยากรบกวนสภาพแวดล้อม อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แม่เหน่งเคยทำเป็นโรง โรงเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้นะคะ ตอนนี้ก็มันพังไปแล้วแม่เหน่งก็มาปรับค่ะ ปรับโดยที่จะทำเป็นที่ปลูกต้นไม้ค่ะ จะปลูกสวนหม่อนตุรกีค่ะ จะขยายมาตรงนั้นมี ยี่สิบ กว่าต้น ตอนนี้เราก็จะขยายมาทางด้านนี้ เราก็มาปรับพื้นที่ค่ะ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ค่ะ เป็นที่มาของว่ารักโลก รักโลกก็เพราะถึงเราจะก่อสร้างไปแล้วนะคะ แต่บ้านนี้นี้เราสร้างด้วยเทคนิคอิฐดินดิบนะคะ อิฐดินดิบก็จะแข็งแรงค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ขนาดเขาตากแดดตากฝนตากลมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ก่อนไปบ้างค่ะ เขาไม่ได้พังอ่ะ อันนี้คือแม่หนึ่งต้องขุดนะคะเนี่ย ต้องขุดออกเลย เพราะว่าเราจะปรับพื้นที่นะคะ ขุดเขาออกมาเพื่อที่เอามาไว้ในที่ต่ำค่ะ ปรับพื้นที่ปลูกต้นไม้นะคะ บางคนก็จะถามใช่ไหมคะ รักโลกตรงไหน นะตรงนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไป อันนี้คือ original ค่ะ คือเป็นบ้านดินที่เราไม่ได้ ใช้วัสดุอะไรมากมายในการที่เราจะมาร่วมไม่ได้เป็นบ้านดินประยุกต์ค่ะ อันนี้หมายถึงว่าเราก็สามารถกลับให้เขาเป็นสภาพดินอย่างเดิมได้อีกคือ ดินก็คือยังไงคะวัตถุที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ เกิดจากการสลายตัวทางกายภาพและทางเคมีของหินของแร่รวมกับพวกอินทรีย์ที่เกิดจาก การสลายตัวของพืชซากพืชซากสัตว์อะไรประมาณนี้ อันนี้อันนี้พูดลึกไปหน่อยนะคะ แต่แม่เน่งก็จะบอกว่าเนี่ยเราสามารถกลับให้เขามาเป็นสภาพเดิม โดยเราจะกลับปรับพื้นที่เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาของบ้านดินรักโลกแล้วค่ะ อ๋อสรุปค่ะ บางคนก็จะถามว่าอ้าวเราไม่สอนสร้างบ้านดินแล้วเหรออ้าวก็สอนค่ะ ตอนนี้กลับกลายเป็นมาสอนออนไลน์นะคะ สอนออนไลน์ก็ ตอนนี้ก็จะทำเป็นปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ทุกคนก็สามารถที่เรียนรู้สร้างบ้านดินกับแม่เน่งได้นะคะ แม่เน่งก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ อันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าบ้านดินเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายได้ อันนี้เอาแบบ original ค่ะ ใช้วัสดุธรรมชาติจริงๆนะคะ ค่ะ บ้านดินตอบโจทย์เพราะอะไร เพราะมีต้นทุนในการก่อสร้างต่ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่มาของบ้านดินรักโลก สร้างบ้านดินกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ